สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม Toyota ขับเคลื่อนความสุข Apple Jazz กรอบกว่าอร่อยกว่า โดยบริษัทวัชมนฟู้ดจำกัด The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัย อีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทียร์
ตัวเอง
แล้วอาจารย์ให้พี่ไฮทำอะไรบ้างมาอยู่ที่บ้านเนี้ย
เออต้องแบบต้องมาซักผ้าล้างจานอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะอยู่ที่
เออให้พี่ไอทำอะไรบ้างล่ะฮะ
ซักผ้าล้าง
นี่
เออพี่
เป็นแม่
จาน
ก็เป็นอีแจ๋วทำอาหาร
บ้านเหรอ
อยู่แถวเนี้ยค่ะ มีอะไรทำกับข้าวกินกันไปออกกำลังกายไปอะไรตอนเย็นก็ไหว้พระสวดมนต์กัน
เออ
ต้องต้องบอกนี้ค่ะ เวลามาเนี่ยห้ามออกนอกเขต ก็คือออกนอก
เออ
อ๋อ
นอกรั้วใหญ่นะ
ต้องออกนอกรั้ว
หมู่บ้าน
ไม่ได้
ใช
ห้ามเด็ดขาด
เพราะอะไรคะอาจารย์
่
เพราะว่า คือคือในหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยแต่ละคนจะมีความความโชคดีแตกต่างกัน
ค่ะ
อืม
อย่างพี่ม้าเนี่ยไม่มี
อืม
ไม่มีในมุมที่แกจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันมันคือพ่อแกบารมีแกตบะแกแข็ง
หนัก
อ่
มาก
อืม
า
ไม่มีใครกระเทาะแกได้ แต่ของพี่ไฮเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพี่มาอยู่บ้านหน่อยเถอะ
อืม อืม
สักสามวันน่ะเนาะสามวันหรือห้าวัน
อืมสามวันสามวัน
สามวันห้าวัน เราจะให้แกทำเหมือนกับเผากระดาษอ่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่า ครั้งหนึ่งที่แกที่แกอลังการกับคอนเสิร์ต
อ่า
อืม
ครั้งหนึ่งที่แกอลังการกับความมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นมากมายแน่นอนการมีสิ่งเหล่านี้มากเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็ต้องมีอะไรมากเหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งไม่ได้หมายว่าไม่ดีนะแต่เพียงว่าเสริมนิดๆหน่อยๆ
พอพ้นสามวันมันเป็นยังไงคะพี่ไฮคะ
ดีขึ้นไหมคะ
ก็ทุกวันเนี่ยพี่ก็ทำงานเดือนหนึ่งบางทีถ้าไม่มีอะไร cancel มาก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลย
พี่มาไม่มีอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือต้องบอกนี่คือคือของพี่ม้าเนี่ยแกมีของดีในตัวแกอยู่แล้ว
อะไรยัง
อืม
แกมีแกมีจิตที่ที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ไงคะ
อืม
แกมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วเวลาเราไปวัดไหนไปไหว้พระอะไรต่างๆอาจารย์ก็จะเอาฐานรายชื่อทั้งหมดที่เป็นของของพี่ม้าพี่ไอหรือคนที่เราเรารักกันเนี่ย
ลูกศิษย์อืม อืม
ไปทำให้ทุกที่
ค่ะ
ก็จะมีมีมีเขาเรียกสิ่งต่างๆให้นะคะ
อืม ค่ะ
บางครั้งต้องยกให้พี่ม้านะพี่ม้ากลับกลายเป็นคนเตือนอาจารย์เองนะ
อืม
อืม
ในหลายๆครั้งต้องบอกนี้เช่นแกบอกพี่รู้สึกว่า
อืม อืม
งานนี้จะเป็นแบบนี้นะบอกพี่
แล้วโดนไหม
ท่านพี่ให้พรพี่ว่าอะไร สุดท้ายมันเป็นแบบนั้นอ่ะคือทุกงานที่เราถวายพี่ม้าเนี่ยเนี่ยเออพี่ม้าอาจารย์จะต้องไปรายการแบบนี้นี่นี่นี่เลือกเขาหกสิบคิวเลยนะเนี่ย
เออ
เออเออ
แล้วแกก็จะบอกว่าอาจารย์พี่ว่า
เออเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนืออาจารย์เป็นหนึ่งยังมีพี่ม้าอรนภา
แปลกไหมแปลกไหม เออ เออคือจนแบบมันไม่ใช่แค่รายการแรกมันเป็นสิบรายการแล้วอ่ะคือทุกครั้งที่จะโทรแบบพี่ม้าแบบนี้แกบอกว่าพี่ว่า
เป็นต้น
พี่ว่า
เออพี่ม้าพี่ม้ามีนัดดูดวงส่วนตัวเลยไหมคะหนูขอ
อยากลอง
คิว
ไม่พี่คิดว่าพี่เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะพี่วิเคราะห์
บ้าง
อืม
เก่ง
ค่ะ
อืมอืม
อืม
พี่เป็นคนวิเคราะห์เก่งล่าสุดเนี่ย เรานัดกันเนี่ย จะไปทานข้าวเนี่ย ตอนทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ตื่นเช้ามาฉันเห็นนางไปนครศรีธรรมราช
อ่า
อ่า
ฉันก็โวยวายเลยทันทีว่านัดกันไม่ใช่เหรอแล้วเธอไปอย่างนี้เพื่ออะไรไปทำไมแล้วเธอ เอากลับมาบ่ายสาม ไฟบ่ายสามกลับมาก็ถึงห้าโมงเย็นก็ทันอยู่แล้ว ไม่คิดเหรอที่มันจะแบบว่ามีฟ้าฝนแล้วก็เครื่องขึ้นไม่ได้
เออ
แหม
จริงเลย
เออ
พอพูดปั๊บอืม
ดีเลย
พอพอขึ้นปั๊บพอพอแกพูดว่าพอถึงเวลาสามโมงห้าสิบห้าที่ต้องมาที่ไฟล์อ่ะ
ดีเลยชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ก็เลยมาไม่ทัน
เห็นไหม เออก็เลยมาไม่ทัน
แต่ตัวพี่ไม้มีเซนส์แบบนี้เอง
อืมไม่ดิฉันวิเคราะห์แต่ว่าเรื่องแบบนี้การเดินทางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องพวกเธอเนี่ยต้องเดินทางกับฉัน
อืม
เพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีดวงการเดินทางที่ดี
ใช
เอ
ดี
่
มาก
มากไม่
คุณแม่ไม่เคย
อ
เคยเจออะไรแบบนี้เลย
พลาดเลยนะ แกจะไม่พลาดเรื่องแบบนี้นะ
นะโอ้โห
ต่อให้มีวิกฤตยังไงนะ
ก็ได้
มันปมนั้นมันคลายได้หมดด้วยตัวของมันเองเลยแปลกไหม
เออเออ
เราเคยไปกันหมด
เออ
ใช
นะ
แล้วใช่ไหม
่
ใช่
อุ้ยคุยยาวๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
นั่งตรงโต๊ะกินข้าวอาจจะไม่เหมาะนะ
ปวดหลังแล้วอ่ะ
เออ
ไปนั่งคุยสบาย
ขอนั่งโซฟานั่งโซฟาเพราะว่านี่ก็เป็นฮวงจุ้ยที่พี่มาจัดไว้ให้
ได้ไหมคะ
ๆอ่า
<laughs>
หมอมา
ขอมาขอมา
โอ้พี่มาบอกว่าถ้าเกิดว่าเดินทางกับพี่ม้าเนี่ยรับรองว่าสะดวกแบบอื้อหือไม่มีโอ้
สะดวกโยธินมาก
ไม่มีอุปสรรคอะไรยังไงคะ
ยังไงคะ
คือก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
สังเกตหลายครั้งแล้วก็ทดสอบแกหลายรอบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แกอะไรก็ตามแต่พอมาเรื่องเรื่องการไปในแต่ละที่เนี่ยกับเรื่องการกินเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
พี่ม้าเป็นคนแบบดวงแกแบบดวงสมพงกับการกินแบบสุดๆอ่ะแกบอกร้านเนี้ยอร่อย
อืม
ไอ้ร้านที่แกเคยไปกินมาแล้วอร่อยนะไม่นับนะเอาร้านที่แบบเราไปในแต่ละที่ที่แกบอกร้านนี้สิเชื่อพี่
อืม
เออ
สั่งอันนี้สิเชื่อพี่อะไรเนี่ยเราก็จะแบบพอกินปั๊บเป็นไงพี่
อืม อ่า
อืมอืม
เออ
เออ
อืม
ไม่
เลยต้องสั่งเพิ่ม
เออ
เป็นเป็นคนมีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้มากกว่า
อืม
อืม
มันมีวิธีการดูอาหารนะ
ค่ะ
เออซึ่งจริงๆก็ได้มาจากพี่ที่เราเดินทางแล้วก็เรียนรู้จากเขามาเยอะมาก
อืมอืม
ค่ะ
อืมเขาจะสอนเราเยอะเยอะมากว่าวิธีการเป็นยังไง
แต่เราชอบพี่มานะคือพี่มาไม่ได้บอกว่าตัวเองรู้เพราะว่ามีฌานหรือว่าเป็นหมอดูอะไรแต่พี่มาจะใช้คำว่าประสบ
เราต้องดูยังไง ใช่
ประสบการณ์
การณ์แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็
อืม
ใช่และเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเวลาไปจอดรถเนี่ยมีคนขับ
ออกมาเป็นแบบนี้อืม
อ่า
รถเนี่ยพอขับไปเนี่ย เดี๋ยวก็มี
อืม
มีแล้วได้อะแปลก
อืม
อืมอืม
มากอืมซึ่งแบบว่าคนอื่นก็รอหาวนไปหน่อย
เออ มัน
อืม
ไปถึงปั๊บแล้วจังหวะพอดีจังหวะ
จะจังหวะพอดีจะจังหวะของเรา
อืม
ต้องทำบุญเยอะๆพี่รู้
อื
อืมใช่
ม
สิ่งที่เราทำบุญเยอะการให้ไม่ไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียวนะคือการให้ให้อย่างเงี้ยให้โดยที่ไม่คาดหวังอะไร
บุญรักษา
ค่ะ
อือหือ
เนี่ยอย่างกับรู้จักอาจารย์เนี่ยฉันก็ให้ เออเนี่ยทำอย่างนี้สิแต่งอย่างนี้สินู่นนี่สิโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยทำนู่นนี่ให้ก็โดยที่ไม่คิดอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตอบสนองกลับมาทำให้เขาดูดีขึ้นมาในลักษณะของการแต่งตัวให้เข้ากับคำว่าซินแสเป็นหนึ่ง
อืม
นึกออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรลุกอย่างนี้นะควรอย่างนี้นะใช้ของแบบนี้คือสอนให้โดยที่ไม่คิดอะไรใดๆทั้งสิ้นให้ด้วยใจจริง
ค่ะ อืม อืมแต่อาจารย์เป็นหนึ่งเมาให้ฟัง
ๆว่า
วันแรกที่เริ่มปรับลุคเสียตังค์ไป
นาง
โอ้
เป็นล้านเลย
เครียดนางเครียด
เออ
อ้าวก็
ยังไงยังไงเออ
ไม่ใช่ก็อย่างที่บอกคือคือพี่ม้าเนี่ยจะถามก่อนอยู่แล้วว่าพร้อมไหมกับการที่จะปรับเปลี่ยนลุคใหม่จะถามแบบนี้ตลอดแล้วด้วยความที่เราแบบมันคืออะไรเหรอ
ค่ะ
เออพร้อมในที่นี้เออ
อะไรคือพร้อมไง เราก็ก็พร้อมค่ะได้เลยอ่ะโอเคพร้อมนะพร้อมนะแกถามย้ำพร้อมนะพร้อมค่ะอ่ะพร้อมเริ่มจากกระเป๋าสักใบก่อน
อืม ค่ะ อ
อ่า
แกพูดคำนี้แล้วเราก็เลยบอกว่าพี่ม้ามันมียี่ห้อที่แบบนี้เนี่ยอ่ะโอเคจัดไปเราก็โอเคพอคุยวันนั้นน่ะเราก็ไม่นึกว่าจะเร็วไงพอสักบ่ายสามม้าโทรมา
ืม
อาจารย์อยู่ไหนอ่ะบอกเพิ่งเสร็จงานพอดีมาที่นี่ด่วนเลยนะบอก
อืม
อืม
ด่วนเลยล่ะครับพี่พี่เจอแล้วกระเป๋าใบนี้สวยมาก
ทำเสียง อืม
เหมาะกับอาจารย์ ถูกไหมฮะอาจารย์เขารีบอุยตส่าห์ดีใจก็เลยหยิบเงินในเก๊ะมาจากเนี่ยเงินเงินเก็บเงินเก็บเนี่ย
เออหยิบเงินในเก๊มานี่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็สูงสุดหมื่นห้าน่ะ
อ่าหมื่นห้า
คิดว่าไม่น่าจะเกินกว่านั้น
ประมาณนี้
แหมก็ฉันไม่เคยกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เรื่องไงไม่รู้ต้องแบบบ้านนอกจริงๆอ่ะ
อืม เออ หมื่นห้าก็แพงแล้วแหละ
เอาเก็บเลยเก็บเลย
เออ
อืม
พอมาปั๊บดีใจมากพอเจอปั๊บพี่มาบอกเนี่ยใบนี้ไงสวยมากพอหยิบจับโอ้สวยนะ
เออ
อืม
มันดูแบบเออมันดูโอเคอ่ะเออดูโอเคแล้วก็
ดูมีเสน่ห์
เออ
พอสักพักหนึ่งก็ลองเดินสักรอบสิเดินเดินเดินจบ
ถูกใจ
ถูกใจเดินเดินเดินจบสักพักหนึ่งเท่าไหร่คะ ครึ่งล้านอ่ะครึ่งล้านอ่ะ เข้าใจคนเออไหมเหมือนกับคนโดนตบอะตบแบบหน้าแบบนิดนึงอะก็เดินเข้าฝาผนังเลยนะ
เออ
เดินเข้าฝาผนังปั๊บ